สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครั้งที่แล้วก็ได้ชมการสอนวิธีประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีลง Windows นะครับ ก็ในวันนี้จะเป็น Windows เจ็ด นะครับ ที่จะสอนลงนะครับ
เราเปิดเครื่องเลยนะครับ เปิดเครื่องเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ BIOS ของเครื่องนะครับ โดยกด เอฟ สอง นะครับของเครื่องนี้ เพราะแต่ละเครื่องยังไม่เหมือนกันนะครับ เอฟ สอง กดย้ำสัก สองสาม ทีนะครับ อ่าพอมานี่หน้า BIOS เสร็จเราก็ไปที่ Boot นะครับ แล้วเลือก Boot Option อันแรกนะครับ ตั้งเป็น ดี วี ดี นะครับ จากนั้นก็ เอฟ สิบ นะครับ Save แล้วก็ Yes อ่ะตอนนี้เราก็กด Enter ไปเลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นจาก Flash Drive นะครับ Flash Drive มันจะไม่ให้ Enter มันจะไปเอง ส่วนตรงนี้ครับ Windows Setup แล้วก็กด Enter เข้าไป ถ้าถ้าเราลงจาก Flash Drive นะครับ มันจะไม่ให้เรากดตามนะครับ มันจะรันเองเลยครับ ตั้งแต่เราตั้ง BIOS เป็น Boot Flash Drive นะครับ มันก็จะรันเองเรื่อยๆ ไม่ต้องเลือก แต่นี่เป็นจาก ซี ดี นะครับ ก็จะให้เลือกนิดนึง พอมาถึงตรงนี้นะครับ language to install นะครับ เราเลือกเป็น English เลยนะครับ มาตรฐาน ส่วน time and currency format นะครับ เราเลือกไปที่ Thailand นะครับ เงินลา Thailand ส่วน keyboard or input method นะครับ เป็น ยู เอส นะครับ มาตรฐานเลย แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็ install now มันจะให้เราเลือก Windows นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่น Windows แท้นะครับ ก็คือมีหมดเลย มี Starter Home Basic Home Premium Professional Enterprise อ่า Ultimate นะครับ มีทั้ง สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่า วันนี้เราจะลง อ่า Ultimate หกสิบสี่ บิตแล้วกันนะครับ เพราะว่า Ultimate เนี่ยจะเป็น Support เกี่ยวกับการทำงานดีที่สุดแล้วนะครับ เลือกแล้วก็กด Next ไปนะครับ แล้วก็ I accept the license นะครับ ติ๊กมัน แล้วก็ next นะฮะ อันนี้เราเลือกเป็น custom นะครับ เพราะว่าอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรด Windows เดิมของเราที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เราจะลงใหม่นะครับ เราก็ custom นะครับ เข้ามาหน้านี้ หน้านี้จะเป็นการให้เลือก partition แบ่ง partition ของ hard disk ของเรานะครับ เครื่องนี้เนี่ยนี่ประมาณหนึ่งเทราไบต์นะครับ แล้วกด drive option นะครับ ปึ๊บ สองไดเนี่ยจะเป็นไดข้อมูลเราไม่ต้องไปยุ่ง ถ้าเรามีข้อมูลไว้นะครับ เราไม่ต้องไปกด เราเลือกแค่ partition แรก นะเราก็กด delete delete เสร็จ แล้วกด new นะครับ อันนี้จะเป็นแบ่ง partition ว่าจะเอากี่กิกะไบต์นะครับ อันนี้มีอยู่ร้อยนะครับ เราก็คูณ หนึ่งพัน ยี่สิบสี่ เข้าไป เสร็จแล้วเราก็กด apply นะครับ แล้วกดโอเค อ่ะมาแล้วนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นของระบบ ของระบบเรา เราลบทิ้งไปเลยนะครับ มันถามว่าต้องการมีให้ระบบไหมเราลบทิ้งนะ เราไม่ให้นะฮะ เราลบไปเลย ครับแล้วก็มาคลิกที่ partition แรกของเรานะครับ ที่เราสร้างมาสำหรับลง แล้วก็ format มันนะครับ ทุกครั้งที่เราสร้าง partition นะครับ เราต้องทำการ format ทุกอันนะครับ ไม่งั้น เวลาลงเสร็จมันจะหา hard disk ไม่เจอนะครับ ส่วน hard disk ที่มีงานข้อมูลของเรา เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ มันก็จะเจอนะครับ เสร็จแล้วก็กด next นะครับ หลังจากนี้นะครับจะเป็นการลง Windows ของระบบนะครับ เราก็รอครับ เรามีหน้าที่รออย่างเดียวครับ นานพอสมควร หาอย่างอื่นทำได้เลยนะฮะ พอมาถึงขั้นนี้นะครับ เสร็จแล้วจะทำการ มันจะทำการแอบ restart เครื่องนะครับ แผ่น ซี ดี ที่เราใช้ลงนะครับ เราสามารถ ถอดออกได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าลงจาก ยู เอส บี Flash Drive นะครับ เราก็สามารถถอดออกได้เลย อ่านะครับส่วนมาแล้ว อันนี้จะเป็นตั้งชื่อ username นะครับ ให้กับคอมพิวเตอร์ของเรา ตั้งอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น ASUS นะครับ เหมือนชื่อเครื่องเลย เสร็จแล้วก็ next นะครับ อันนี้เป็น password นะครับสำหรับเปิดเครื่องตอนแรก เรายังไม่ต้องตั้งก็ได้ ค่อยไปตั้งทีหลังก็ได้ครับ ส่วนอันนี้เป็น Windows Automatic นะฮะ เราเลือกเป็น Ask Me Later นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน update Windows ในภายหน้า เพราะเราเป็น Windows แท้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าคลิกอันแรกก็ได้ อันนี้จะเป็นติดต่อกับ บริษัทผู้ผลิตนะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เลือก Ask Me Later ดีที่สุดนะครับ อันนี้ตั้งเวลา มาแล้วนะครับสำหรับ Windows ของเรา ต่อไปก็เดี๋ยวจะไปปิด Firewall นะครับ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน User Account นะครับ แล้วเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็มาที่ User Account นะครับ เราไปที่ Change User Account Control Control Setting นะครับ เรามาเลือกแถบตรงเนี้ย เลื่อนลงมาสุดเลย Never Notify นะครับ แล้วกดโอเค ทำตรงนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อเวลาเราเปิดโปรแกรมต่างๆปุ๊บ ถ้าไม่ทำเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมา บอกว่า จะเปิดหรือไม่เปิดก็คือ yes กับ no นะครับ แต่ถ้าเราทำตรงนี้เนี่ย ก็คือ มันจะไม่ถามก็คือเราคลิกเปิดโปรแกรม มันก็จะเปิดขึ้นมาเองเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ จะเป็นปิดไปปิด firewall นะครับ ก็เข้าไปที่ Control Panel นะครับ ก็ Windows Firewall อยู่ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ Turn Windows Firewall on on or off นะครับ แล้วก็ turn off มันให้หมดเลย กดโอเค เสร็จแล้วนะฮะ Firewall ส่วน Windows Update นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ แต่เราปิดไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกที่เราลงเสร็จมันจะให้เลือก นะครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับลง Windows ต่อไปก็จะเป็นลง driver การ์ดจอ driver เสียงให้กับเครื่องของเรานะครับ แล้วก็โปรแกรมตามที่เราใช้งานนะครับ ก็ลงได้เลยแล้วแต่ใครชอบอันไหนนะครับ
ครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับการลง Windows เซเว่น นะครับ เข้าต่อไปนะครับจะเป็นการสอนอะไรอีกก็คอยติดตามดู แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ